คะแนนปวดแปด
พอเกี่ยวเขาแล้วก่อนวันที่ 5 เดี๋ยวเขาสั่งไว้
เขานั่นแล้วเพิ่น
ตา เอาอันนี้ นี่ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เอาเพิ่น
มาแต่ละอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์เนี่ย เกลี้ยงได้บ่ เบิดแล้วบ่ เบิดเขาจักหวด
เอาหลายเด้อ
แต่ละกล่องหนึ่ง
จักหวด
10 หวดนี่ล่ะ
เกลี้ยงเบิดตับ
คันเฮาไปงานอื่นก็ 20
งานเป็นบ้านมันมี
กระสอบ
มีห้องประจำตำแหน่ง
ใส่แล้วไม่ได้ขีดเลย
โอ้ย ต้องอยู่กับลูกแดง น้ำมันนี่
โอ้ มาเฮ้ย เจ้ามา นี่แม่นบ่ เออ โอเค
ยายหลอด
ไปทางไหนอีกบัดนี้
อันนี้เฮาบ่ถือเลย
เจ้าไปทางไปแหงก็ได้
แต่ว่านี่อยู่กลางนี่ก็ได้ ก็ได้
จะได้มีเงียบนะ ยับไปเนี่ย
โอ้ย ก็ตั้งแต่อีสานอีขัวน่ะ
นี่แหละ เออ อย่าว่ากัน
อย่าว่ากัน
อีสาน
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
มีนักปั้น
หม่องนี้โรงงานปั้นข้าวจี่
นักปั้นมือทอง
เลขาโคก รออยู่นี่ก็ไปจริงอยู่หั่น หม่องสิแซ่บอยู่เข้าปากพู้นแหล้ว อยู่นี่บ่แซ่บเด้อหม่องนี้
ของแท้ ของแท้
ได้ละบล็อกมันพิมพ์มัน
นี่แล้ว
ฝาแดงๆ นี่บ่
ฝาแดงๆ นี่สิ
คือฝาน้อยแท้ ฝาละคำ ฝาส่ำแขนผมยัง
ฝาแจ่วบองนี่นี่
เบิดเครื่องหวดอยู่พอดี แบ่งกันกิน
อันนั้นเบิ่งเครื่องให้เนาะ อันนี้ฝา ตัวนี้ว่าใหญ่โพดเลยบ่เอา
แต่ก็ยังก้อนใหญ่กว่านี้ เปลี่ยนใหม่อยู่บ่
แม่น เอาเล็กๆ นี่เอาแบบแดงๆ